สังเกตได้ว่ารถผมทุกคันจะมีรูปพี่พึ่ง นะครับ อยู่หน้ารถทุกคันอ่ะเชิญครับทีมงานวสันต์ใช่ไหมทีมงานวสันต์เดินทางมาจากจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ
โอ้โห
ตบมือดังๆครับ
ที่มาไกลมาก
มาด้วยใจครับ แล้วก็ตามที่ผมเองนั้นไปหาเงิน ส่วนตัวโดยที่ไม่ พึ่งพาอาศัยหรือว่ารบกวนวัดเพราะว่าความตั้งใจของชมรมคือ มาช่วยพี่พึ่งทุกปีมอบเงิน ค่าพาหนะน้ำมันกับ 1,000 บาทนะครับขอบคุณครับ
ถึงเพชรบูรณ์ไหมเนี่ย
จะถึงไหมเนี่ยน้ำมันแพงด้วย
เดี๋ยวพยายามผมตั้งใจแล้วนะครับปีหน้า ใครจะมาเต้นวันไหนก็ได้ ผมจะหาค่าน้ำมันให้ทุกทีม
ค่ะ
ทีมละ 1,000 บาท
ดีมาก
ค่ะ
เพื่อให้ลดภาระของเจ้าของทีม
ครับ
ทีม
ได้ข่าวว่าน้ำมันแพงนะ
พรพรหมจากเพชรบุรี นี่เป็นนางรำนะครับอดีตคือทีมงาน พิซซี่แดนนะครับแต่ปัจจุบันนี้นางรำเขามีงานทุกวันขอบคุณครับจากเพชรบุรี
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
บอกมาได้ทุกทีมงานนะครับมาต่อเลยครับ
เชิญครับ
น้องกวางเรนเดียร์จากเพชรเกษมนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปครับทีม แคนดี้แดน
วันนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครโสดว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง หน้าตา ก็คำคม หน้าตา ก็คำคมไม่เคยลองต้มไม่เคยทำตัว ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกพวง น้ำใจ ของแฟนๆอยากที่จะตอบแทนด้วยของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนจะแฟนจ๋าที่กรุณาพุ่มพวงแฟนจ๋า ที่ยังเป็นห่วงรักพุ่มพวงซึ่งในน้ำใจ แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงรักพุ่มพวงซึ่งในน้ำใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟังถ้าหากแฟนยังให้กำลังแรงใจ อย่าทิ้งพุ่มพวงไปก่อน อย่าทิ้งพุ่มพวงไปก่อน
พุ่มพวงไปก่อน
อยากหลับอยากนอนคิดถึงพุ่มพวงบ้างเป็นไร
พี่น้องครับเงินที่ท่านร่วมทำบุญมาทั้งหมดพรุ่งนี้เช้าจะถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระอธิการประสงค์คุณากโรทุกบาททุกตังค์ทำบุญให้พี่พึ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ครับ จากพวกเราตัวเล็กๆในถนนสายดนตรีทีมงานชมรมแดนเซอร์
ขอให้รวย มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยละงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีและขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่ละพรให้สวยๆ ใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่าน้องสาวใจดีด้วย เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้จงถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกจงเยอะโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวย มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีและขอให้รวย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 
ใส่เต็มที่เลย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีและขอให้รวยขอให้รวย ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่และขอให้รวยด้วย ปวงภัยอย่าได้แผ่วผ่านให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วย การหลวงให้เพิ่มขึ้นไม่ขาด อันราจะคอยไปได้สวย มาช่วยการบุญกันยังไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและอย่าลืมสองมาติดมือของมาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีและขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ และโชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีและขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีเอาขอให้รวยขอให้รวย
เลนจบตก มือดังๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หย่อนใส่กล่องตรงนี้พี่น้องครับ ทุกบาททุกสตางค์ไม่เข้าพกเข้าห่อนี่คือท่านที่จะได้ทำบุญให้พี่พึ่งพุ่มพวงทุก บาททุกสตางค์ที่อยู่ในกล่องนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณความมีน้ำใจของทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ลูกเอ้ย จับต่อกันและจบไว้เดี๋ยวเชิญกรรมการวัดมารับ
ค่ะอ่ะสาธุกันทุกคนสาธุกันทุกคนเลย
ช่วยกัน นี่คือเงินทำบุญของ
ค่ะ
คนเต้นกินลำกินที่ทำบุญให้พี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับเรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจเรามาไม่ได้หวังอยากจะได้อะไรจากวัดนี้แต่ทุกคนมาด้วยความรักพี่พึ่ง ผมขอรบกวน คนช่วยงานวัดมาเป็นตัวแทนนะครับของคณะกรรมการวัดรับมอบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเช้านะครับก็จะนำไปถวายนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระอธิการประสงค์คุณากโรเรียนเชิญครับ
รับไป2 ล้านบาทค่ะ
ครับ
สาธุ
อ่ะค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ทุกศิลปินทุกนักร้องค่ำคืนนี้โชคดีราตรีสวัสดิ์ส่งท้ายขอให้รวย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับ ยอหญิงคอควาย3024กทม รบกวนไปขยับรถด้วยนะครับยอหญิงคอควาย3024กทม รบกวนไปขยับรถด้วยครับ